เศรษฐกิจจีนจะรอดหรือร่วง หนี้เสียเนี่ย เวลาเรากู้เงินใช่ไหมครับ เราก็ต้องจ่ายอัตราดอกเบี้ยแล้วก็เงินต้นเป็นงวดๆถูกไหม
ใช่ใช่ถูก
สมมติกู้ซื้อบ้าน30ปีอย่างเงี้ยก็ผ่อนเดือนละเท่านี้ งวด เรียกเป็นงวดเนาะ เดือนนึงเท่านี้เท่านี้เท่านี้ เวลาที่เราไม่สามารถชำระหนี้ได้เนี่ย90วันหรือว่า3เดือนติดต่อกันเนี่ย นะครับหรือ3งวดติดต่อกันเนี่ยอันเนี้ยเขาจะเรียกหนี้เสีย หนี้เสียของจีนเนี่ย ถ้าเราดูในชาร์ตนะครับ ตั้งแต่ปี 2012 เนี่ย นะครับเป็นต้นมาเนี่ย NPL ของจีนสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ สูงขึ้นเรื่อยๆแสดงว่า ระบบเครดิต หรือการกู้เงินเนี่ยของจีนมีปัญหามาตั้งแต่ปี 2012 หรือประมาณ ปีที่แล้ว
อืม
ครับ ปัญหามันจะไม่เกิดถ้าเศรษฐกิจมันโตถูกไหม แต่เรามาดูที่เส้นนะครับ เส้นตรงนี้ กราฟที่เป็นเส้นเนี่ยหมายถึง GDP ของจีนหรือว่าเศรษฐกิจ นะครับการเติบโตเศรษฐกิจของจีนนะครับ เราจะสังเกตว่าตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นมาเนี่ยเศรษฐกิจจีนเนี่ยโต ลดลงเรื่อยๆหรือก็คือชะลอลงเรื่อยๆเลย นะครับแล้วมาไตรมาสล่าสุดเนี่ย ปีนี้ไตรมาสล่าสุดเนี่ยลบ นะครับ ปลายปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
นะครับธนาคารกลางของจีนได้ทำ stress test นะครับ นะก็คือทดสอบระบบธนาคารพบว่า ถ้าเกิดว่า GDP ของจีนเนี่ย ต่ำกว่า 5.4% เนี่ยนะครับธนาคารใหญ่ๆในจีนนะครับประมาณ 9-30 ธนาคารเนี่ย จะล้มละลาย ผมสรุปไว้แล้ว ปัญหาที่จีนเนี่ยจะไม่สามารถฟื้นเศรษฐกิจได้ในเร็วๆนี้นะครับนะก็คือ 1 การบริโภคภายในไม่ฟื้นนะครับ จีนเนี่ยแม้ว่าจะกลับมาเปิดประเทศได้นะพี่เบสแต่ว่า ผู้บริโภคเนี่ยยังไม่กลับมาบริโภค นะครับคือฟื้นตัวช้ากว่า นะครับเนื่องจากเขาก็กังวลเรื่องของรายได้เรื่องของหน้าที่การงานนะครับแล้วก็ตัวไวรัสเองด้วยว่าจะกลับมาระบาดอีกครั้งหรือเปล่า นะภาพนี้มอง ในประเทศไทยก็ได้นะ มองภาพของประเทศเราก็ได้ ตอนนี้ก็คนก็ยังไม่กลับมาใช้ชีวิตปกติถูกไหมพี่เบส
ใช่ ถึงจะเริ่มมีการเปิดร้านค้ามากขึ้นเนาะแต่ก็ยังไม่สมบูรณ์100%
ใช่คือมันจะค่อยๆฟื้นมันไม่ได้แบบ กลับมาทีเดียวทันทีนะครับต้องใช้เวลา นะครับประเด็นที่2คืออะไรการส่งออกที่ตกต่ำนะครับจีนเนี่ยเปิดโรงงานแล้วก็จริงกลับมาผลิตแบบเต็มกำลังแล้วก็จริงนะแต่ว่าความต้องการสินค้าเนี่ย จากต่างประเทศเนาะเพราะว่าเขาส่งออกนะครับยังไม่ฟื้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราดูอเมริกาสิ เราดูยุโรปสินะครับไวรัสยังระบาดอยู่เลย นะยังไม่ได้ ยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นนะผมพูดอย่างนี้เลยละกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ซื้อของอยู่แล้วนะครับลำพังเขาบริโภคเนี่ยเขาก็ คือ ก็ต้องแบบ หยัดอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
นะครับเพราะว่า ฉะนั้นเนี่ยความต้องการต่างประเทศก็ไม่ฟื้นนะครับ ก็จีนก็ขายของไม่ได้นะครับ อันดับที่3ก็คือการยืด เวลาออกไปนะครับสำหรับการชำระหนี้อันนี้คือมาตรการ นโยบายการเงินของจีนนะครับที่ธนาคารกลางเขา ให้ลูกหนี้เนี่ย นะครับหยุดชำระ เงินได้ หยุดชำระหนี้ได้ เขาหยุดมา ถึงมิถุนาครับ นะตั้งแต่ช่วงที่ระบาดหนักๆเดือนกุมภานะ
อืม
เขาให้ลูกหนี้เนี่ยไปชำระ สิ้นเดือนมิถุนาเลยค่อยจ่ายธนาคาร
ถือว่าดีนะเนี่ย
เดือดร้อน ดีใช่ไหมถ้าพี่เป็นธนาคารพี่จะดีไหมเพราะว่าพี่ไม่ได้เงินนะแต่พี่ต้องจ่ายดอกเบี้ยคนที่เขาเอาเงินมาฝากพี่นะ
ถ้าไม่ถ้า ไม่ดี ใช่ใช่แต่พี่เองว่าทำไมประเทศไทยไม่ทำงี้บ้าง <laughs> จะได้ไม่ต้องจ่ายหนี้
แต่ว่า มันนโยบายนี้มันเหมือนจะดูดีใช่ไหมแต่
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหาอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่ามันก็แค่ซื้อเวลาถูกไหม
ใช่
คือ เราไม่ต้องชำระเงินตอนนี้ก็จริงแต่พอ ครบกำหนดเนี่ยเราก็ต้องหาเงินมาชำระถูกไหมเราต้องชำระแบบ
ถูกต้อง
ต้องจ่ายงวดที่ผ่านมาด้วย
อืม
นะครับ แล้วจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายเพราะว่า ของก็ยังขายไม่ได้เลยแต่เงินก็ต้องจ่าย ถูกไหมเราจะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย
ใช่ถูก
นะครับก็ถือว่าเป็น ผมว่ามันเป็นมาตรการซื้อเวลา
ถูก
ทำไมนะครับ ต่อจากเนี้ย ธนาคารกลางของจีนจะต้องมีนโยบายการเงินที่มาเสริมเพิ่มเติมต่อจากนี้เพื่อให้ เศรษฐกิจของจีนมันไปได้ให้ธุรกิจในจีนไปได้นะครับ คือเป็นประเด็นที่เราต้องดูต่อไปถ้าไม่มีนโยบายมาต่อเนี่ย
อืม
ผมว่าจีนจะมีปัญหาแล้ว นะครับเพราะว่าเราดูภาพแล้วเนาะ
ครับ
NPL เพิ่มขึ้นทุกปี แต่ GDP ไตรมาสแรกติดลบไปแล้วนะครับ ปีนี้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเนี่ยอันเนี้ย จีนจะลำบากแล้วจีนจะร่วงแล้ว
พอจีนร่วงนี้ก็ส่งผลหมดเลยทั้งโลก
จีน ใช่ครับ ถูกต้องครับ ถามว่าทำไมจีนเป็นเครื่องยนต์ตัวสุดท้ายที่ขับดันโลกมาตลอด
ครับผม
หลายปีที่ผ่านมา เหมือนไทยเลยถูกไหม นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยไปทั่วโลกเลย
ใช่
ซื้อไปทำให้เศรษฐกิจดีถูกไหม อย่างนักท่องเที่ยวจีนมาบ้านเราเนี่ยซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่ใช่ไหมพี่เบส
ถูกต้อง ซื้อคอนโดเพียบเลยซื้อทุกที่เนาะ
ใช่ซื้ออสังหาด้วย
ที่เที่ยวตลาดอะไรต่างๆห้างนะครับ
ใช่ ใช่ครับ เนี่ยคือ สิ่งที่จีนขับดันเศรษฐกิจมานะครับ